โอเคครับ ก็กลับมาอยู่กับผมอีกแล้วครับ วันนี้อยู่กับผมไมค์นะครับ ก็ตอนนี้ยังอยู่สกลนครครับ หลังจากที่ผมไปต่อพรบภาษีเนาะ ผมก็มาแวะ อะไรนะ สุดคูใช่ไหม เฮ้ยคูสุดหนองหานจังหวัดสกลนครครับ ก็ติดกับโรงพยาบาลสกลนคร แล้วผมก็ออกมาหาแวะช้อปปิ้งแถวๆนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะเดินทางต่อนะครับ ไป เขาเรียกอะไรนะ พระธาตุเจงเวงนะครับ พระธาตุเจงเวงจังหวัดสกลนคร ก็ใกล้ๆกับขนส่งนะ แต่ผมเข้ามาตรง คูสุดก่อนนะครับ ไปเดี๋ยวไปตรงพระธาตุเจงเวงกันนะครับ อย่าเพิ่งตกนะฝนนะ ขอแวะพระธาตุเจงเวงก่อนแป๊บนึง แล้วก็เดี๋ยวค่อยเก็บกล้องเข้ากระเป๋า ไม่ได้แล้วฝนตกแล้วครับ ต้องได้หาที่หลบฝนก่อน แล้วก็เก็บกล้องเนาะ โอ้โห ดูมืดตื้อๆเลยข้างหน้า โอ้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องเก็บกล้องก่อน เฮ้ย ตกซะแรงเลย ตกมาทำไมวะเนี่ยแตะหมด โอเคครับก็ถึงสี่แยกบ้านท่านะครับแล้วผมจะเลี้ยวซ้ายนะครับ อ๋อพระธาตุเจงเวงพระธาตุนารายณ์เจงเวงก็เลี้ยวซ้ายก็ไปตรงนี้เนาะ ฝนตก โอ้โห ลายลีโอด้วยสวยจัด ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระโอ้โหร้านสวยจัดเลย อยู่ลึกเลยเนาะอันนี้ นี่ไงวัดพระธาตุเจงเวง ถึงแล้วครับ ครั้งแรกเลยที่มานะเนี่ย โอ้โหดูดิไอขึ้นเลยจากพื้นอ่ะ โอ้โหมาพร้อมฝนจริงๆ โอ้ อะไรครับเนี่ย พระธาตุนารายณ์เจงเวงนะครับ อันนี้ผมจะไม่ได้ใช้โทรศัพท์ถ่ายนะเพราะว่าฝนตกนะครับ อารมณ์เหมือนปราสาทขอมเลยเนาะ ปราสาทขอมทางไป สว่างแดนดินนะครับ โอ้ มาพร้อมฟ้าฝน สวยงามมากครับ นี่เดินรอบเลยนะครับ พระธาตุเจงเวงน่าจะมีจุดเดียวเนาะเป็นพระธาตุเจงเวงนะครับอันนี้ โอเคประมาณนี้ครับห่างจากขนส่งไม่เกิน500 เมตรนะครับ โอ้ยมาตกอะไรช่วงนี้นะ ข้างๆจะเป็นสระน้ำนะครับแล้วก็มีพญานาคด้วย นะครับเป็นสระน้ำ แล้วมีพญานาคด้วยนะครับอันนี้ ประมาณนี้ครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับเพราะว่าฝนตกแรงมากเลย โทรศัพท์ก็เอาออกมาไม่ได้ โอเคประมาณนี้ครับ อันนี้น่าจะเป็นหินที่เอาไว้ทำ พระธาตุนะครับประมาณนี้ในสมัยก่อน โว้วโว้วโว้ว <laughs> มาพร้อมฝน ครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเลยนะครับ มาช่วงฝนตกพอดีเลยนะครับ ตกแรงมากอันนี้พายุกำลังเข้านะช่วงนี้ พอดีเอารถมาต่อพรบนะครับ ต่อภาษีแล้วทีนี้ฝนตกพายุเข้าพอดีนะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับ ก็พอได้แวะเนาะอันนี้ก่อนที่ผมจะกลับบ้านนะครับ ผมก็จะมาแวะที่นี่เลยนะครับ ที่สุดท้ายแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ